เกิดเป็นองค์พระปฏิมากรที่งดงามบริบูรณ์ บันดาลความสุขสวัสดีแด่เหล่าสาธุชนผู้ร่วมในการจัดสร้าง และท่านทั้งหลายที่ได้มาสโมสรประกอบพิธีนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญเป็นชุดไปนะครับเพื่อให้เกิดการเว้นระยะห่าง สำหรับท่านสาธุชนที่ได้รับธูปหางแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวสักครู่หนึ่ง ให้ ชุดแรกได้ปักเป็นที่เรียบร้อยนะครับจึงจะเรียนเชิญชุดที่สอง ปักที่ใบสีด้วยนะครับ ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติในชุดแรกเป็นอย่างสูง ต้องขออนุญาตดำเนินการในลักษณะนี้เพื่อให้เป็นไปตามประกาศ ครับอีก5ท่านลุกขึ้นเตรียมตัวได้เลยครับ ครับ ครับเรียนท่านบอกว่า ทำอะไรความพร้อมเป็นมงคล ความเรียบร้อยก็เป็นมงคลเช่นกันนะครับก็ขอขอบคุณอนุโมทนา เดินอ้อมมาฝั่งนี้บ้างฮะฝั่งนี้ยังไม่มีนะครับ ฝั่งนี้เต็มแล้วนะฮะชุดแรกออกมาก่อน ครับถ้าปักแล้วเรียนเชิญกลับยังที่นั่งของท่านได้เลยครับ เชิญครับ ในลำดับนี้ขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้กล่าวคำถวายเครื่องสังเวย โดยพร้อมกันนะครับ สีสี
สีสี
วันนี้เป็นวันด
วันนี้เป็นวันด
ี ขีอให้เจริญสีสุขสวัสดิ์
ขอให้เจริญศรีสุขสวัสดิ์
ข้าพระเจ้า
ข้าพระเจ้า
ตั้งใจปฏิพัติ
ตั้งใจปฏิพัติ
น้อมนมัสการ
น้อมนมัสการ
คุณพระชินส
คุณพระจินสี
ี ยอกรขึ้นเหนือเกล้า
ยอกรขึ้นเหนือเกล้า
ประนดนิ้วดุษฎ
ประนดีนิ้วดุษฎ
ขีอคุณพระปกเกส
ขีอคุณพระปกเกสี
ทุกค่ำเช้าและพราวงาย
ทุกค่ำเช้าและพาวงาย
สีสี
สีสี
วันนี้เป็นวันด
วันนี้เป็นวันดี
ี ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตกแต่งบายสีไว้พร้อมเสร็จ
ตกแต่งบายสีไว้พร้อมเสร็จ
ผลไม้
ผลไม้
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน
น้ำหวานโอชารส
น้ำหวานโอชารส
ผลไม้ขนม
ผลไม้ขนม
กระยาบวช
กระยาบวช
ล้วนรสโอชา
ล้วนรสโอชา
ธูปเทียนชวาลาดอกไม้
ธูปเทียนชวาลาดอกไม้
อุทิศถวายเพื่อความมงคลเจริญ
อุทิศถวายเพื่อความมงคลเจริญ
เกิน
เก
หิรือขาดไปบ้าง
น หรือขาดไปบ้าง
อย่าสั่งเมตตา
อย่าต่างเมตตา
จงกรุณาอภัยโทษ
จงกรุณาอภัยโทษ
ประทับ รับเครื่องสังเวย
ประทับ รับเครื่องสังเวย
สัพพะเหล่านี้
จากพระเหล่านี้
ณ การบัดนี้เท
ณ
ิ
กาลบัดนี้เถิด
น ครับขอขอบพระคุณท่านอาจารย์สมพงษ์เพชรพ่ คุณอาภรณ์พัฒน์ชัยวัฒน์ภักดีประธาน ครับเดี๋ยวในมีระดับนี้ กราบนิมนต์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโกวิทพัฒนาธร ได้เมตตาเป็นประธานจุดเทียนชัย ในการเทหล่อหลวงพ่อ สมเด็จองค์ปฐมตัดกรรม ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อจุดเทียนชัยแล้วนะครับเทียนซ้ายก็เรียนเชิญท่านอาจารย์สมพงษ์เพชรผู้เป็นผู้จุดเทียนขวาเรียนเชิญคุณอาภรณ์พัฒน์ชัยวัฒน์ภักดีเป็นผู้จุด นะครับและเทียนขนาบข้าง เรียนเชิญคุณวรพยมสารนาถ คุณนันทวันพมรกูลตามลำดับครับ
โอ โน สัพพัญญุตญาโน ธัมโมโล กุตโร วโรสังโฆ มาคปรันโตจะเอเตตังรัตนาตยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพะทุกขาอุปาทวาอันตรายาจนะสันตุสัพพะโสที ภาวันตุเม
ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์สมพงษ์เพชรผู้ปูตี ประธานฆราวาสได้จุดเทียนขนาบซ้ายขอเรียนเชิญครับ ในลำดับนี้ ขอเรียนเชิญคุณอาภรณ์พัฒน์ชัยวัฒน์ภักดี ได้จุดเทียนมงคลขนาบขวาเทียนใสขอเรียนเชิญครับ
กล้องดี
ขอขอบคุณคุณอาภรณ์พัฒน์ชัยวัฒน์ภักดีประธานในพิธีเป็นอย่างสูงครับในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญคุณวรพยมสารนาถ ได้จุดเทียนมงคล ขนาบขวา ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นันทวันพมรกูลจุดเทียนมงคลขนาบซ้าย ขอเรียนเชิญครับ
โอลาสวรรค์ โอลาสวรรค์ แค่นั้นแหละเพราะมันหลายนามสกุลเขา จุดในหลวงพ่อใช่ไหม ใช่น่าจะ
ดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณสมชัยชัยวัฒน์ภักดี ได้จุดเทียนน้ำมนต์ ประเคนแด่พระครูโกวิทพัฒนาธรขอเรียนเชิญครับ ครับและในลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณโอราสวรรค์ ได้จุดเทียนน้ำมนต์ ตรงโต๊ะของท่านอาจารย์สมพงษ์เพชรผู้ขอเรียนเชิญครับ ในลำดับนี้ จะได้นำทุกท่าน กราบพระ อาราธนาศีล ให้ใจบริสุทธิ์ใจสะอาด ใจเป็นมงคลนะครับ ขอให้ทุกท่านตั้งใจไหว้พระรับศีลไปพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
กราบนิมนต์คณะสงฆ์นะครับได้ประจำที่ในการสวด ชัยมงคลคาถาสยันโตนะครับ ขณะนี้หลวงพ่อพระครูโกวิทพัฒนาธรหลวงพ่อแดงวัดบางทราย ได้เมตตา ผสม หินทรายกรวด นะครับที่จะได้ทำการผสมเป็นปูนซีเมนต์ในการเทหลวงพ่อองค์ปฐม นะครับในเวลานี้ได้เทเป็นมงคลปฐมฤกษ์เรียบร้อยนะครับ จากความเมตตาอนุเคราะห์ในลำดับต่อไป ครับและในลำดับนี้เรียนเชิญคุณอาพรพัฒน์ชัยวัฒน์ภักดีคุณสมชัยชัยวัฒน์ภักดีพร้อมคณะนะครับของประธานในพิธีได้เทผสม หินกรวดทรายนะครับ เรียนเชิญคุณวรพยมสารนาถ ท่านอาจารย์นันทวันพมรกูลคุณกฤษกอมาศ คุณสุนัยปุญญเสม คุณกวีนาบานเช้า คุณโอลาสวรรค์นะครับได้เป็นผู้แทนในการเทผสมหินกรวดทราย เพื่อจะได้ทำการผสมปูนซีเมนต์ ในถังแรกนะครับเป็นถังปฐมฤกษ์ที่จะได้เท ยังองค์หลวงพ่อสมเด็จองค์ปฐมนะครับ
ยากามังปะทักขินังปะทักขินังมโน มังปเนติเตปะทักขินาปะ ขินานิกัตตวานาลพันตเต ปะทักขิเน เพียนตัวโพธิยามวเลสักยานังนันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปลาจิตปาลัง ปทักขินังมโนกามังปเนติเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตเต
โดยคุณอาพรพัฒน์นะได้ อัญเชิญบรรจุยังพระอุระขององค์สมเด็จองค์ประถมนะครับหน้าตัก 5 ศอกสูง 7 ศอกนะฮะ พร้อมใจกันนะครับเดี๋ยวกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพนักงานลั่นฆ้อง บรรดอกสังสาธุการไปพร้อมกันสาธุ ครับขณะนี้ ลูกแก้วบรมมหาจักรพรรดิ หลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะครับพร้อมทั้งวัตถุทองคำเงินนาค ธาตุกายสิทธิ์มงคล พระ สารีริกธาตุพระสาวลีพระมหาสาวกนะครับได้ทำการบรรจุยังพระอุระขององค์สมเด็จองค์ประถมตัดกรรมหน้าตัก5 ศอกสูง 7 ศอก ในเวลานี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับถ้าวางเรียบร้อยเดี๋ยวขอให้ตากล้องได้ถ่ายวัตถุ พร้อมกับเงินนาคของพระแก้วลงมา เข้ามาในบริเวณงาน นะครับบริเวณช่องหล่อพระ มีอาหารนะครับอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะเลี้ยงกันตลอดงานเลยนะครับใครหิวลุกขึ้นไปตักรับประทานได้เลยนะครับ อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้อง